สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับจะพาทุกคนมาดูปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านนะครับ work from home มาหลายวันละจะเป็นเดือนแล้วนะครับ วันนี้พอดีจะมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ เกี่ยวกับดวงอาทิตย์นะครับ ก็คือพระอาทิตย์จะตั้งฉากกับพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จะตั้งฉากในเวลาประมาณเที่ยง ยี่สิบ นาทีนะครับ ของวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ พอพระอาทิตย์ตั้งฉากแล้วนะครับ ก็จะเกิด ปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่าไร้เงานะครับ ก็คือ วัตถุหรือว่าตัวเราเนี่ยเมื่อยืนอยู่กลางแดดเนี่ยนะครับ เงาก็จะไปอยู่ใต้เราพอดีนะครับ จะไม่เฉียงออกไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถึงเวลานั้นนะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าปรากฏการณ์ไร้เงาเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ จะเล่าถึงปรากฏการณ์ พระอาทิตย์ตั้งฉาก นะครับ ให้ทุกคนฟังก็คือว่าปรากฏการณ์นี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับ ปีหนึ่งจะเกิดขึ้น สองครั้งนะครับ ก็คือครั้งแรกเนี่ยของปีก็จะเกิดอยู่ในช่วงเดือนเมษาถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปีนะครับ ครั้งที่สองก็จะเกิดในช่วงของเดือนกรกฎาถึงกันยานะครับ ของทุกปีเหมือนกัน แต่ว่าวันเวลาช่วงไหนเนี่ยก็จะไม่แน่นอนนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลของปรากฏการณ์นี้นะครับ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ นริศนะครับ เอ็น เอ อาร์ ไอ ที นะครับ ที่นี่ในเว็บไซต์นี้นะครับ เขาก็จะบอกเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์นะครับ ที่เกี่ยวกับดวงดาวพระอาทิตย์พระจันทร์ต่างๆเนี่ยนะครับ ปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่างๆเนี่ย นะครับ ก็จะบอกไว้เลยว่าพื้นที่ไหนนะครับ จังหวัดอะไรจะเกิดขึ้นช่วงเวลาวันที่เท่าไหร่เวลาไหนนะครับ บอกไว้เลย เราก็สามารถที่จะ มาทดลองหรือว่าเล่น กับปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินี้ได้นะครับ ซึ่งที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับ ก็จะมีอุทยานดาราศาสตร์สิรินธรนะครับ ซึ่งจะเป็น เขาเรียกว่าศูนย์ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของดาราศาสตร์เนี่ยนะครับ มีการส่องกล้อง มีการดูดาว มีการบอกข้อมูลต่างๆนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นประโยชน์แล้วก็เด็กๆเนี่ยชื่นชอบมากๆเลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวทุกตอนนี้ทุกคน ผมจะให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าพระอาทิตย์นะครับ ยังไม่ถึงเวลาที่จะตั้งฉากนะครับ เราก็จะเห็นเงาของวัตถุเห็นไหมครับ มันก็จะเฉียงเฉียงออกมาจากจากทางวัตถุนะครับ ไปทางใดทางหนึ่งนะครับ แต่พอเมื่อถึงเวลาของพระอาทิตย์ตั้งฉากแล้วเนี่ย นะครับ เงาก็จะไปอยู่ใต้ของวัตถุนั้นนะฮะ จะไม่เฉียงออกไปด้านข้างด้านใดด้านหนึ่งเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะ รอเวลานั้นแล้วก็ มาสาธิตให้ทุกคนดูกันนะครับ อ่าอันนี้มี นางแบบนะครับจากช่องไอติมกะทิทีวีนะครับมาร่วมทดลองปรากฏการณ์พระอาทิตย์ตั้งฉากกับเราด้วยนะครับสังเกตเงาของ นะสองสาวนี้นะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนเที่ยงยี่สิบนาทีตามที่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรแจ้งไว้แล้วนะครับว่าจะเกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ตั้งฉาก กับพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับจะทำให้เกิด ไม่เกิดเงาของวัตถุนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะ นี่นะฮะ เงาจะอยู่ใต้ของวัตถุพอดีเลยนะครับ ยืนตรงยืนตรง เห็นไหมครับเงาจะ ไม่เฉียงออกไปทางใดทางหนึ่งของวัตถุเลย อ่านะครับ แต่เขาแจ้งว่านะครับ การที่พระอาทิตย์ตั้งฉาก แบบนี้นะครับบางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้ เกิดอากาศร้อนที่สุด หรือว่า อุณหภูมิสูงสุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันจะต้องอาศัยปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ แต่ว่านี่ก็เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับอย่างหนึ่ง นะครับที่สามารถจะ เอาไปเล่นกับเด็กๆลูกๆได้นะครับเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยมันก็จะเกิด ถึงสองครั้งด้วยกันนะครับแต่ว่าเราต้องเช็คข้อมูลนะครับกับทาง อุทยานดาราศาสตร์นะครับสิรินธรหรือว่า ดับเบิลยู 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 นะครับณลิศสามารถที่จะเข้าไปดูกันได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับของเว็บไซต์นี้ไว้ให้ทุกคนนะครับเพื่อที่จะจะได้เข้าไปดูข้อมูลกันนะครับ เพราะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะเกิดไม่พร้อมกันนะครับ จะเกิดคนละวันคนละเวลากัน สามารถเข้าไปดูได้ว่าจังหวัดของคุณนะพื้นที่ที่คุณอยู่ จะเกิดขึ้นวันไหนนะครับโอเคนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ นะครับที่มาเสนอให้ทุกคนได้ดูกันในวันนี้นะครับใน GOODBOYTHAILAND ไปก่อนนะครับ